สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับ episode นี้นะคะด้วยความที่เรื่องธารธารารักนิรันดร์นั้นก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วล่ะหวานขอสรุปนะคะตัวตนของความเป็นเจียงฉือนางเอกของพวกเราเอาไว้ใน episode นี้นะคะเผื่อว่าจะมีเพื่อนๆท่านใดในอนาคตเอออยากจะทบทวนเกี่ยวกับตัวละครของเรื่องนี้ก็จะได้มาทบทวนความทรงจำฟังกันได้นะคะหรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ไปกดดูเลยเพราะว่าปกติแล้วชอบดูตอนที่ละครมัน on ไปครบทุกตอนแล้วอะไรแบบนี้นะคะเผื่อมีข้อสงสัยที่หลังก็มาตามคลิปนะคะฟังตามมาแล้วกันนะคะเพราะว่าในขณะที่เพื่อนๆดูช้าอะไรแบบนี้หวานก็ไปเรื่องอื่นแล้วบางครั้งก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะคะเพราะถือว่าไม่ได้ทำการบ้านในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าเรื่องนี้นะคะหลังจากที่ on air ใกล้จะจบแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่านางเอกของพวกเรานั้นถึกมากๆค่ะนางนั้นเรียกได้ว่าฆ่าก็ไม่ตายหรือเรียกได้ว่าฆ่าแล้วตายยากมากๆเลยนะคะซึ่งตั้งแต่เปิดเรื่องมาถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คือแหมพระเอกของพวกเราเกือบจะฆ่านางเอกไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเสียบไม่ว่าจะเป็นวางยาพิษไม่ว่าจะเป็นแบบเออจับห้อยแขวนตัวอะไรประมาณนี้นะคะหลายๆอย่างเลยนะคะก็ถือได้ว่านางเอกของพวกเรา ทนถึกมากๆเลยนะคะแล้วก็ยินดีด้วยบางทีนางเอกของพวกเราก็เลือกเองนะคะที่นางนั้นจะอยู่นั่นเองค่ะสำหรับณจุดนี้นะคะก็ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับหนึ่งหญิงแล้วก็มีผู้ชายนะคะสองคนก็พยายามจะแย่งกันแต่ว่าฝ่ายหญิงนั้นนางก็เลือกอยู่แล้วเนาะใจของนางคือนางอยากจะอยู่แบบเอออิสระเสรีท่องโลกนะคะสบายๆสงบสงบแล้วนางนั้นก็มีหัวใจที่รักเว่ยเจ้านั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องชื่นชมนะคะคุณสมบัติของเจียงฉือนางเอกของเรื่องนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ล่าเริงสดใสในตอนแรกมองโลกในแง่ดีจิตใจมีความเมตตากรุณาแล้วก็รู้สึกรักความยุติธรรมเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะนี่แหละมันเป็นจุดสำคัญเลยที่สนับสนุนให้นางนั้นก็ตกหลุมรักเว่ยเจ้าในที่สุดค่ะเพราะว่าเนื้อแท้ของความเป็นเว่ยเจ้าเองก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะซึ่งตัวจริงๆแล้วเนี่ยตัวตนของนางเอกของพวกเราในลักษณะของบุคลิกหรืออะไรเงี้ยนะคะก็ถือได้ว่ามีความเรียบง่ายมากๆเลยเป็นผู้หญิงแบบเริ่มต้นจากผู้หญิงบ้านๆชาวป่าคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เวลาที่แบบไป เข้ากลุ่มนะคะกับชาวบ้านหรืออะไรแบบนี้นางเอกของพวกเรานั้นด้วยความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนิสัยก็ดีนะคะก็ทำให้มีทั้งเด็กแล้วก็เหล่าบรรดารุ่นเดียวกันรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักจะพูดคุยแล้วก็ให้ความสนิทสนมกับเจียงฉือด้วยนะคะเราเห็นถึงความเป็น เคมีสาธารณะของนางเอกในลักษณะของเจียงฉือแล้วใช่ไหมคะนี่แหละค่ะมันเป็นคุณสมบัติของนางเอกนั่นเองนะคะมาเลยค่ะเริ่มต้นนะคะสำหรับตัวของนางเอกนั้นนะคะก็สรุปแล้วเป็นพระธิดาของอ๋องฉีนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นหลานสาวของจักรพรรดิเชียเชอร์องค์ปัจจุบันค่ะณจุดนี้นะคะก็ถือได้ว่าตัวของเจียงฉือเองนั้นก็ตกใจมากๆเลยนะคะก็สำหรับอ๋องฉีนั้นก็เป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันกับเชียเชอร์กันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตามหลักแล้วเนี่ยเจียงฉือก็ถือได้ว่าเป็นหลานสาวนะคะที่มีสายเลือดสนิทสนมกับทางองค์พรรดิเชียองค์จักรพรรดิเชียเชอร์ในปัจจุบันค่ะหลังจากนั้นนะคะโครงเรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยๆท่ามกลางความขัดแย้งมากมายนะคะนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ไม่พ้นที่จะโดนทั้งเชียเชอร์เอามาเป็นหมากด้วยนะคะรวมทั้งแบบด้วยความที่จิตใจของเพ่ยเหยียนกับเว่ยเจ้านั้นนะคะแสดงออกมาว่าให้ความสำคัญกับเจียงฉือมากๆก็ทำให้เจียเอ่อทำให้เชียเชอร์นะคะจักรพรรดิเนี่ยโอ้ยมองเห็นแล้วก็กะว่ากลุ่มกลุ่มจุดอ่อนของผู้ชายสองคนที่มีอำนาจมากที่สุดในราชสำนักเอาไว้ในเงื้อมือนั่นเองนะคะณจุดนี้แล้วก็จักรพรรดินะคะในนิยายต้นฉบับนั้นเขาก็เลวมากเลยนะคะเลวเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะสำหรับองค์จักรพรรดิเป็น last boss แล้วก็คนที่สองก็คือหลงเอี้ยเตี้ยนะคะซึ่งเป็นท่านแม่ของเพยเหยียนนั่นเองเรียกว่าเลว number two ค่ะมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็ที่พีคไปกว่านั้นคือทั้งคู่นี่เคยเป็นแฟนเก่ากันด้วยนะคะสำหรับหลงเอี้ยเตี้ยกับทางจักรพรรดิเชียเชอร์นะคะเอาละค่ะก็ด้วยความที่เป็นความโหดเหี้ยมขององค์จักรพรรดิเชียเชอร์นะคะกว่าที่เขาจะขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ได้นี่เขาก็เหยียบศพนะคะเหยียบเลือดอะไรทั้งอย่างขึ้นไปนับไม่ถ้วนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วณจุดนี้ก็ต้องโค่นเขาลงให้ได้ถึงจะทำให้เยี่ยล้วนนั้นสามารถจะปลดแอกนะคะมีความอิสระได้นั่นเองค่ะสำหรับความคิดของเจียงฉือแล้วนะคะนางอยากเป็นคนธรรมดามากกว่านะคะเพราะว่าเป็นคนธรรมดาแล้วมีความสุขมากกว่าที่จะมาเป็นท่านยงท่านหญิงอะไรอยู่ในวังหลวงเพราะว่าเหมือนกับถูกขังอยู่ในกรงทองนั่นเองนะคะก็เป็นว่าต้องขอบคุณนะคะอาจารย์ของเจียงฉือที่เลี้ยงดูนางมาอย่างดีทำให้นางเอกของเราเป็นคนมองโลกในแง่ดีโดยธรรมชาติโดยเนื้อแท้ของนางแล้วก็ไม่มีมลทินใดๆนะคะอยากจะเอาตัวเองออกไปให้พ้นจากการต่อสู้นะคะในการแบบอำนาจเส้นทางอำนาจของราชสำนักอะไรแบบนี้นะคะนางนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะปล่อยวางได้ดีค่ะไม่ค่อยมีความเกลียดชังอะไรอยู่ในใจของนางนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยในส่วนที่ที่แบบมีนิสัยเป็นแบบหญิงสาวที่พลาดมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือนางแค่อยากรู้อยากเห็นเท่านั้นเองว่าสิ่งนี้นางออกมาจากป่าครั้งแรกเนาะออกจากบ้านป่ามานางก็อยากจะเห็นว่าไอ้พิธีต้อนรับทูตที่มา เจรจาสงบสันติภาพอะไรกันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วที่สำคัญมันมีการแสดงเนาะนางเอกของพวกเราก็อยากจะดูการไล่ลำอะไรแบบนี้ แต่ก็ด้านค่ะเรียกว่าเป็นโชคชะตาละกันนะคะ ก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นก็ต้องมาอยู่ในวังวนแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆเป็นธารธารารักนิรันดร์ขึ้นมานะคะทีนี้นะคะตัวตนของเจียงฉือนั้นนะคะมีคนที่รู้มาก่อนนั่นก็คืออาจารย์ของเจียงฉีนั่นเองค่ะก็อาจารย์ของเจียงฉีนั้นก็มีวิชายุทธนะคะแล้วก็มีวิชาความรู้ที่เยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นนางก็สามารถจะเลี้ยงดูแล้วก็สั่งสอนเจียงฉือนั้นให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพและนางก็พยายามจะให้เจียงฉือนั้นนะคะได้แบบรู้เรื่องราวของเยี่ยลั่วไปเยอะๆค่ะซึ่งมันก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเจียงฉือนะคะว่าเออนางอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเยี่ยมเยือนเยี่ยลั่วสักครั้งหนึ่งในชีวิตนี้นะคะก็อยากจะไปเที่ยวนั่นเองก็เหมือนกับเป็นการปูทางเอาไว้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะต่อมาแล้วอาจารย์นี่ดันเป็นนะคะพี่น้องตระกูลเหยียนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะซึ่งเป็นนางกำนัลใกล้ชิดของฉีอ๋องนั่นเองก็ทำให้ทางเพ่ยเหยียนรวมทั้งเว่ยเจ้าเองก็ต้องการตัวนะคะเว่ยเจ้าเนี่ยต้องการตัวอาจารย์เจียงฉือทำไมก็ต้องการเพื่อจะเอามายืนยันว่าฉีอ๋องนั้นตายอย่างไรเพราะเขามั่นใจมากว่าไม่ได้ตายเพราะว่าเสี่ยวไหเทียนท่านพ่อของเขาแน่ๆไม่ได้ฆ่าเลยไม่ได้ไม่ได้เป็นคนของเยี่ยลั่วที่ฆ่าเลยอะไรประมาณนี้นะคะส่วนทางด้านของเพ่ยเหยียนนั้นต้องการที่จะเจอก็เพราะว่าต้องการจะเปิดเผยกระชากหน้ากากนะคะของของทางเว่ยเจ้าออกมานั่นเองแล้วก็เปิดเผยความลับนี้นะคะแล้วก็กระชากเว่ยเจ้าลงมาจากตำแหน่งนะคะแล้วก็จัดการเว่ยเจ้าได้รวมทั้งยังมีเรื่องราวของต้องต้องรอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะคะมันมันมีผลกระทบต่อตระกูลเพ่ยหรือเปล่าถ้ามีก็คือเขาก็พร้อมที่จะฆ่า สองพี่น้องตระกูลเหยียนนี้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเหลือเหยียนเดียวเพราะอีกเหยียนหนึ่งตายไปแล้วเหลือแค่อาจารย์ของเจียงฉือนะคะส่วนความรู้สึกนะคะของเจียงฉือนะคะนางรักอาจารย์นะคะไม่ใช่แค่ฐานะอาจารย์ค่ะรักเหมือนเป็นแม่เลยนะคะเรียกได้ว่าเหมือนแม่กับลูกสาวมากกว่าที่จะเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์ค่ะเพราะว่าทั้งคู่นั้นก็พึ่งพาอาศัยกันมานานนานหลายปีแล้วนะคะนอกจากนี้แล้วต่อมาเนี่ยก็คืออืมอย่างที่บอกบทอาจารย์น่าหยุมหัวมากเลยนะคะแต่อย่างว่าแหละคนที่น่าหยุมหัวแล้วก็ระแวดระวังแต่ว่าระแวดระวังพระเอกของพวกเราเข้าใจพระเอกของพวกเราผิดมากเกินไปนี่ก็ต้องถึงจุดจบแบบนี้แหละนะคะ <laughs> ก็ต้องพูดไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะต่อมานะคะก็มาถูกสังหารในงานแต่งงานค่ะซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลงานนะคะชิ้นโบแดงของหลงเอเตียนนั่นเองซึ่งเป็นท่านแม่ของเผยเหยียนนะคะเออเผยเหยียนณจุดนี้นะคะทางด้านของเจียงฉือก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแบบเออคนเป็นฝีมือของเว่ยเจ้านั่นเองเป็นคนทำนะคะทำให้ความสัมพันธ์นะคะของเจียงฉือแล้วก็เว่ยเจ้านั้นเรียกได้ว่ามันเป็น ความสัมพันธ์แบบจุดเยือกแข็งนะคะ แข็งไปหมดเย็นเชียบไปหมดเลยนะคะ ก็ณจุดนี้ก็รู้สึกเสียใจนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเจียงฉือเหมือนกันค่ะ ณจุดนี้นะคะก็เออเราก็มองดูแล้วเนาะก็อยากให้เจียงฉืออยู่ใกล้ๆชุยเหลียงมากกว่านะคะ ชุยเหลียงนั้นดูว่าจะแบบเป็นผู้ชายที่อยู่ใกล้แล้วจะไม่มีเรื่องอะไรนำปวดเรื่องปวดหัวมาให้นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะก็อีกแล้วนะคะ ใกล้แล้วเรื่องนี้ใกล้จะจบแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้รู้กันก็คือว่ารายละเอียดในละครตอนจบนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะคะ รอตอนนี้รอ fast track อยู่ค่ะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ